ก็ สวัสดีแฟนคลับ FC ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ากล่อง MINI BOX นะครับ เป็นกล่องสีเขียว ก่อนหน้านี้เราจะเคยเห็นสีฟ้า สีดำ สีส้มนะครับ นี่มาเป็นสีเขียว ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ HANDURO นะครับ ก็คือเอามาใช้ขับปั๊ม AC นะครับ AC 220 โวลต์นะครับ 3 เฟส single phase นะครับ ตั้งได้นะครับ นอกจาก AC แล้วยังใช้กับปั๊ม DC brushless นะครับ ได้ตั้งแต่ 750 1,100 1,500 วัตต์ 2,200 วัตต์ 3 แรงนะครับ ตัวนี้ก็คือเอามาตอบโจทย์นะครับ อย่างวันนี้หน้างานของเราก็อยู่ที่ บ้านพอกนะครับ ตำบลเป้าตระการพืชผลนะครับ ลูกค้าซื้อปั๊ม AC 220 โวลต์หอยโข่ง 2 แรงมานะครับ ตอนแรกจะใช้ไฟฟ้าก็ เปลี่ยนใจนะครับ จะใช้โซลาร์เซลล์ก็เลย จบที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราติดตั้งให้ เดี๋ยวรอติดตามชมกับทีมงาน นะครับ ตัวนี้เป็นหอยโข่ง AC 220 โวลต์นะครับ 2 แรง 1,500 วัตต์ ก็ถอด cap ออกนะครับ ถอด cap ออกเหลือ 3 สาย เข้าไปที่อินเวอร์เตอร์เลยนะครับ สเปคปั๊มเป็นของ Tork นะครับ Tork ประมาณ 400 ลิตรต่อนาทีนะครับ หรือประมาณ 24 คิวนะครับ ต่อชั่วโมง ตัวนี้ AC 220 โวลต์ 1.5 กิโลวัตต์นะครับ 2 HP 2 แรง ท่อออก 2 นิ้วนะครับ ตัวแผ่นนะครับ ตัวนี้เป็น N-Type 440 วัตต์ Sierra Film 6 แผ่นนะครับ ขึ้นบนหลังคาคอกวัวตรงนี้นะครับ วางเรียงยาวนะครับ ทีมงานกำลังยึด mounting กันนะครับ ตัวตู้ก็อยู่ด้านล่างนะครับ นี่น้ำที่เราจะดูดนะครับ ตรงนี้ ก็มี submerse คอยเติมอยู่นะครับ ตัวแผ่นนะครับ ก็ใช้ทั้งหมด 6 แผ่นนะครับ 6 แผ่น 440 วัตต์ N-Type นะครับ ของ Sierra Film Tier 1 bifacial รับแสงสองด้านด้วยนะครับ ก็สะท้อนลงสังกะสีนะครับ อากาศก็อย่างร้อนนะครับ หลังฝนตก วันนี้ไม่มีแดด วันนี้ไม่มีฝนนะครับ มีแต่แดดเปรี้ยงๆเลย นะ ยึดด้วย mid clamp end clamp นะครับ เรากำลังเข้าสายนะครับ เดี๋ยวลองเครื่อง ก็จะเซตไปที่ P08 นะครับ เป็น AC Single Phase 220 นะครับ On Breaker นะครับ
ม้วนสุดโทอยู่
เครื่องเริ่มทำงานนะครับ อยู่ที่ off นะครับ ก็กดเซตค้างไว้ 3 วินะครับ 1 2 3เดี๋ยวไปที่ P08 นะครับ ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้เป็น Single Phase 220 โวลต์ P08 เลือกเป็น P08 เห็นอยู่ปะ P08 เสร็จก็กด Enter นะครับ หน้าจอแสดงผล off นะครับ แล้วก็กด run นะครับ ค้างไว้ 3 วิ นี่อายุเมื่อกี้รอหาขดลวดนะครับ หาขดลวดเจอก็ run เลยนะครับ อันนี้ฝั่ง AC นะครับ เราไม่ได้ต่อ อุณหภูมิ 51 นะครับ นี่ฝั่ง DC รอบอยู่ 1,900 นะครับ
ทำยังไง
โวลต์อยู่ 200 นะครับ ตัวน้ำหอยโข่งนะครับ ที่เราลองพุ่งแรงอยู่นะครับ 2 นิ้ว ปลายท่อบานด้วยนะครับ ปริมาณน้ำตาม nameplate 24 คิวนะครับ ปั๊มตัวนี้ ตัวปั๊ม 2 นิ้ว ของท็อปนะครับ 1,500 วัตต์ 2 แรง 2 นิ้ว ใช้งานได้นะครับสำหรับ ปั๊ม AC นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์โดยผ่านกล่อง mini box นะครับ ตัวใหม่ของ Handuro
คู่เลย ใส่ผมเอาสีทองอยู่ตรงนี้ แต่บ่คันเนี้ยไปก็บ่ใส่ก็ได้ บ่ไปบ่
นี่ก็เก็บงานสายไฟนะครับ งานท่อร้อยสาย สายปั๊ม กับสายแผงนะครับ เข้ามาที่ตู้ control นะครับ เป็นงานรายละเอียด ตัวปั๊มก็ test โอเคนะครับ
เช็คกาวอันนี้น้อยหนึ่ง
สายดินนะครับ
เนี่ย
สายดิน
เอาดึงนี่ไป
สายปั๊มนะครับ ทีมงานเดินให้สวยๆนะครับ ขึ้นข้างบน ตัว control นะครับ mini box สีเขียวนะครับ มีเบรกเกอร์ AC DC นะครับ กันฟ้าก็ใส่ทั้ง AC DC นะครับ กันไว้เลย ตอนนี้ลองที่ 36 หัวนะครับ สปริงเกอร์ 3 แถวนะครับ แถวละ 12 เส้นนะครับ แถวนี้นี่แถวกลางแล้วก็แถวริมนะครับ ออกครบป่ะครับพี่
ครับมันขี้ดิน
หาทั้งหัวมันขี้ดินเนาะมันหัวได้เปิด
แม่นมันดินมันสั่งอยู่ทอครับ
นะครับ
ไม่ได้บ่หมุน
นี่ก็ประมาณ
กำลังเช็ค
เกือบ4 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ที่ลอง ก็ไหลเลยงามอยู่ดอก
ไม่หมุนบ่เต็มที่
อัดสปริงเกอร์ก็เป็นหอยโข่งนะครับ เหมาะสมสุดนะครับ แรงไม่แพ้ปั๊มนะครับ ก็จบงานในส่วนนี้นะครับ ก็คือ เราเอากล่อง MINI BOX HANDURO นะครับ กล่องที่ใช้ได้ทั้ง AC DC นะครับ ใช้ได้ทั้งปั๊ม DC และปั๊ม AC นะครับ มาติดตั้งวันนี้ติดตั้งกับหอยโข่ง torque AC 220 โวลต์นะครับ 1,500 วัตต์ 2 แรงนะครับ กับใช้แผงที่อยู่ด้านบนเป็น N-Type Zero Film 440 วัตต์จำนวน 6 แผ่นนะครับ หน้างานที่ บ้านพอกตะการพืชผลนะครับ วันนี้ก็ จบเรียบร้อยนะครับ ปั๊มก็ใช้งานได้นะครับ หอยโข่ง 2 นิ้วเต็มๆนะครับ นี่พื้นที่ที่ลูกค้าจะอัดสปริงเกอร์นะครับ ก็ฝากเบอร์ติดต่อ 0850150915 นะครับ ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ